ศูนย์ดาราศาสตร์แห่งที่ทิ้งร้างกำลังกลับมามีชีวิตชีวา แต่คุณคงจะประหลาดใจกับเหตุผลที่มันถูกปิดตัวไว้นานมากกว่าที่คิด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่รู้ พ่อเมืองแม่กลองพร้อมกับผู้บริหารจังหวัดสมุทรสงครามลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการปรับปรุงศูนย์วิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ท้องฟ้าจำลอง ที่ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หมู่ แปด ตำบลแก้ว อำเภอเมือง สมุทรสงคราม โดยมีนายชยชัยแสงอิน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำเสนอข้อมูลล่าสุดว่าใครงการนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณรวม สิบห้า ล้านบาท แบ่งเป็นสองโครงการหลักคือการปรับปรุงสวนสาธารณะ และศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์ พร้อมอาคารส่งเสริมการเรียนรู้งบประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท และการปรับปรุงสะพานคนเดินศึกษาธรรมชาติ ป่าชายเลนยาวกว่า สองร้อยสิบ เมตร งบประมาณ สี่ ล้านบาท คาดว่าจะเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และเปิดให้ประชาชนเข้าชมได้ในปีหน้า นางนิลุบลเดชเกต ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเปิดเผยว่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากสำนักงบประมาณและงบจากข้อบัญญัติงบประมาณของจังหวัด ซึ่งผู้รับเหมากำลังดำเนินการตามแผนนอกจากนี้ยังมีแผนปรับปรุงระบบฉายดาวดิจิตอลท้องฟ้าจำลอง และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ภายในอาคารศูนย์เรียนรู้อีกด้วย โดยเฉพาะท่าเทียบเรือที่เคยเผชิญปัญหาผุกร่อน เนื่องจากน้ำเค็มผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้คำสั่ง ให้ดูแลส่วนนี้เพิ่มเติม เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกป่าและศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนอนายชยชัยแสงอินย้ำว่าศูนย์ดาราศาสตร์นี้ถูกก่อสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บนเนื้อที่ เก้าสิบ ไร่ด้วยงบประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาทเดิมเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และดาราศาสตร์ที่สำคัญแต่ถูกปิดทิ้งร้างมานาน เนื่องจากปัจจัยต่างๆ รวมถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้อาคารและอุปกรณ์ต่างๆทรุดโทรมแต่วันนี้หลังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลผู้รับเหมากำลังเร่งดำเนินการปรับปรุง และคาดว่าจะกลับมาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สำคัญอีกครั้ง โดยเฉพาะในส่วนที่ติดชายทะเลและใกล้กับดอนหอยหลอดที่มีบรรยากาศสวยงาม ซึ่งอาจจะมีแผน ปรับปรุงเพิ่มเติมในอนาคตเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มศักยภาพ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำไมศูนย์ดาราศาสตร์ที่มีศักยภาพสูงนี้ถึงถูกปิดทิ้งร้างมานาน และวิธีการปรับปรุงครั้งนี้จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร คุณคิดว่าศูนย์นี้ควรมีบทบาทอะไรในการส่งเสริมการศึกษาและท่องเที่ยวในอนาคต ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย